สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับผมที่กำลังมองหาโปรแกรมจำลอง Android เล่นเกมมือถือบน PC ผมขอแนะนำโปรแกรม LDPlayer Partner ที่ดีที่สุดสำหรับเกมมือถือ เป็นโปรแกรม Emulator ที่รวดเร็วที่สุด ดีและเสถียรที่สุดในปัจจุบัน หรือว่าใครที่เป็นสาย Re-ID แบบผมนะครับ ทาง LDPlayer สามารถโคลนหน้าจอหลายๆจอได้ และยังสามารถตั้งค่า Auto Click พร้อมกันได้หลายหน้าจอทำให้สะดวกสบายไม่เสียเวลาในการ Re-ID หรือว่าใครนะครับที่เล่นเกมแนวตั้งนะทางโปรแกรม LDPlayer สามารถปรับเกมแนวตั้งให้เป็นแนวนอนได้ในหลายๆเกมนะครับ ถ้าใครสนใจดาวน์โหลดมาเล่นด้วยกันครับผมโปรแกรม LDPlayer โปรแกรม Emulator ที่ดีที่สุด
สวัสดีครับ อยู่กับผม MaLenGame วันนี้ก็อยู่ในเกม Ultimate Samkok เกมมือถือสามก๊กแนว RPG เวอร์ชั่นใหม่ของทางค่าย X7 Game ตัวเกมมีภาษาไทยนะครับสำหรับผู้เล่นใหม่นะครับผมรับฟรีนะครับสำหรับตัวละครระดับเทพนะนี่หลายตัวเลยนะครับผมนะ ไม่ว่าจะเป็นลิโป้นี่ครับ กวนอู บางทอง จูล่ง เตียวเซียน แล้วก็อีกหลายๆตัวนะ ที่ขึ้นสัญลักษณ์สีทองแบบนี้นะครับผมจะเป็นตัวละครระดับเทพนะครับ ที่ทาง X7 Game แจกเนาะ ได้รับฟรีทุกคนนะครับผม สำหรับใครที่เป็นผู้เล่นใหม่นะ สำหรับวิธีดาวน์โหลดเกม Ultimate Samkok ท้ายคลิปนะครับผมโอเคครับ เดี๋ยวเรามาดูระบบหลักๆ ภายในตัวเกมและระบบ gameplay ครับสำหรับวิธีการเล่นนะครับผมให้เรามาที่ dungeon ครับ เกมนี้ผมเราจะเล่นผ่านบทต่างๆเนาะ อย่างเช่นผมอยู่ที่บทที่ 5 นะครับผมกดที่เข้าไปได้เลย บทที่ 5 ด่าน 10 เนาะ กดที่เข้าไปครับ แล้วก็เกมนี้เราสามารถจัดทีมได้สูงสุด 5 ตัวละครเนาะ ในช่วงแรกๆมันก็จะให้เราจัดทีมได้แค่ 4 ตัวนะทุกคนนะ ตัวละครที่ 5 ก็เลเวล 24 เนาะถึงจะปลดล็อกนะครับผม อันนี้จะเป็นตัวละครหลักของเรานะครับแล้วก็จะเป็นตัวละคร พวกที่เป็นตัวละคร แม่ทัพต่างๆเนาะ ผมจะจัดลิโป้แล้วก็กวนอูแล้วก็บางทองนะทุกคนนะลงนะ ครับ สำหรับตัวละครก็ จะมีให้เราปรับเปลี่ยนได้เนาะกดเปลี่ยนตรงนี้ได้เลยนะครับผมถ้าเราจะเอาตัวละครตัวอื่นเนาะมาลงกดเปลี่ยน แล้วก็กดเลือกตัวละครได้เลยนะครับผม ตัวละครของเกมนี้ก็ มันจะแบ่งเป็นก๊กเนาะวุ้ยก๊ก จกก๊ก งอกก๊กนะครับแล้วก็วีรบุรุษเนาะนี่นะครับผมแล้วก็มิติและเวลาเนาะอันนี้ก็ จะเป็นตัวละครที่ support นะครับผมนะตามนี้เลยนะครับ แล้วก็สายของตัวละครก็จะมีสายแท้งสายโจมตีกายภาพสายเวท สาย support นะครับผมหลักๆก็ประมาณนี้นะครับ โอเคครับจัดทีมเสร็จก็กดท้าทายได้เลยนะครับอันนี้ก็จะเป็นของรางวัลที่จะ drop ในด่านนั้นนะโอเคกดท้าทายครับ สำหรับระบบการต่อสู้ครับผมก็จะมีให้เรากดเร่งความเร็วคูณ3นะครับผมเนาะสูงสุดนะแล้วก็มีระบบ auto นะกดอัตโนมัติได้เลยครับผมมันก็ จะใช้พวก skill ต่างๆให้เราอัตโนมัติเนาะ อันนี้ผมเจอกับบอสครับผม โอเค แนะนำให้กดที่คูณ2นะครับผมนะพอดีเนาะไม่ไวแล้วก็ไม่ช้านะ เรียบร้อยครับผมภาพสวยนะทุกคนนะสำหรับเวอร์ชันนี้เนาะ นี่ครับ ชนะแล้ว ได้รับ3ดาวเนาะพอเราชนะก็จะได้รับของรางวัลนะครับผมแล้วก็ XP นะครับแล้วก็จะมีให้เราเปิดกล่องสมบัติเนาะ กดเปิดได้เลยนะครับได้รับตัวละคร ระดับ Triple S นะทุกคนนะ นี่ รับแล้วนะครับปลดล็อก future นะครับ กดด่านถัดไปนะครับ อันนี้ก็จะเป็นบทถัดไปเนาะบทที่6นะครับกดท้าทายได้อีกครับ เรามาเล่นดูนะผมสำหรับเวอร์ชันนี้นะภาพสวยจัดนะครับผมเนี่ย ครับ เรามาดูท่าไม้ตายของกวนอูครับ หลายๆตัวนะที่ใช้ท่าไม้ตายนะทุกคนไม่ว่าจะเป็นลิโป้กวนอูบังทองเนาะ ชนะครับผม ภาพสวยจัดครับผมแล้วก็จะมีพวก กล่องรางวัลเนาะให้เราเก็บดาวครบ30ดาวต่อ1บทนะทุกคนนะครับตามนี้ เล่นผ่านด่านบทไปเรื่อยๆเนาะนะครับแล้วก็จะมีให้เรากดผ่านด่านอัตโนมัติเนาะตรงนี้นะครับ แล้วก็จะมี ความท้าทายเนาะก็จะเป็น dungeon ประจำวันเนาะในการ หานะครับพวกทรัพยากรต่างๆการไต่หอคอยนะครับ แล้วก็จะมี arena เนาะ arena PP นะนี้นะครับ ก็จะวัดที่ค่าพลังนะทุกคนกด ท้าทายได้เลยครับ เป็นอีกหนึ่งเวอร์ชั่นที่น่าสนใจนะครับผม สำหรับ Arena PP นะผมเราไม่สามารถกด ใช้ skill auto เลยเนาะ ต้องกดเองนะครับชนะแล้วนะครับ ชนะก็เลื่อนอันดับเนาะแล้วก็จับการ์ดนะครับ เลื่อนอันดับนะครับ ก็จะมีการจัดอันดับนะ จัดอันดับ ranking Arena นะครับ ก็จะเป็นพวกร้านค้า Arena อะไรต่างๆเนาะ ต่อไปเดี๋ยวเรามาดูระบบตัวละครครับผม ตัวละครนะครับผมเราสามารถปรับเปลี่ยนได้เนาะเนี่ยตรงนี้กดเปลี่ยนได้เลยครับผมนี่ ตัวละครก็มาจาก3ก๊กทั้งหมดเลยเนาะนะครับ ครบทุกก๊กนะ จกก๊กงอกก๊กวุยก๊กวีรบุรุษนะครับผมนะ ผมแนะนำให้ใช้พวกตัวละครที่ทางเกมแจกเนาะ พวกตัวละครระดับเทพนะครับผมเนี่ย ที่เป็นสัญลักษณ์สีทองแบบนี้เนาะ นะครับ กดใส่ได้เลยนะครับ แล้วก็จะมีให้เราใส่อาวุธต่างๆนะกดใส่อาวุธนะครับกด เสริมพลังก็ได้เนี่ยเสริมพลังทีเดียวการใส่เครื่องรางอะไรต่างๆเนาะอันนี้ก็จะเป็นรายละเอียดต่างๆของตัวละครนะครับ skill เนาะ skill นะครับ ก็จะมีการ up level นะครับ up level ตัวละครเนาะ กด up 5เลเวลแล้วก็1เลเวลเนาะการอัพดาวนะครับ การอัพดาวการเลื่อนขั้นเนาะอัพดาว สร้างจิตวิญญาณการใส่ rune อะไรต่างๆนะทุกคนนะนะครับ แล้วก็จะมีพวก ระบบ กาชาปองเนี่ย จุดจัดทัพตรงนี้เนาะกาชาปองก็จะมีทั้งหมด2ตู้นะทุกคนนะ ก็จะเป็นตู้ทั่วไปนะครับตู้ทั่วไปนะสำหรับตู้นี้เนาะ แล้วก็จะเป็นตู้ แบบ เลือกนะครับผมนะอันนี้ ไม่ใช่แบบเลือกมันจะมีโอกาสออกพวกตัวละคร ระดับ Double S บวกนะทุกคนนะเห็นไหมครับตามนี้เลยนะ ถ้าเราสุ่มครบนะผมตามที่ระบบมากำหนดเนาะเก็บคะแนนตรงนี้แล้วก็สามารถกดรับตัวละคร Triple S ได้เลยนะครับผมนี่ เห็นไหมครับกดเลือกก๊กรับได้เลยนะทุกคน แจกเยอะนะจุกัดเรียงครับกดเลือกได้เลยนี่ เดี๋ยวเรามาสุ่มพร้อมกันครับผมถึง100ใบเลยแล้วกันเนาะโอเคกดติ๊ก สุ่มได้เลยครับ ครับ ผมว่าพวกตัวละครพวกนี้ไม่ต้องสุ่มหาก็ได้นะทุกคนนะเราใช้ตัวละครที่ทางเกมแจกเนาะนะครับที่เป็นพวกตัวละครระดับเทพนั่นเองนะครับผมนะ สำหรับกาชาก็ประมาณนี้เนาะ นะครับแล้วก็จะเป็นพวกกิจกรรมต่างๆนะกิจกรรมเปิดเซิร์ฟเวอร์7วันเนาะตรงนี้ให้เราทำ quest นะ รับตัวละครฟรีนะ แล้วก็จะเป็น กิจกรรม login เนาะ14 วันนะครับวันแรกแจกลิโป้ระดับ Triple S วันที่2แจกลิโป้ระดับเทพนะครับ เก่งสุดในเกมแล้วนะตัวนี้นะครับ แจกลิโป้นะ เห็นไหมครับ แจกลิโป้นะให้เราปั้นเนาะ ลิโป้ตัวนี้นะทุกคนนะสามารถอัพดาวได้สบายๆนะครับผม แล้วก็เกมนี้แจก gift code ครับผมวิธีเติมโค้ดเรามาที่รูปโปรไฟล์ครับ การตั้งค่ารหัสแลกเปลี่ยนครับเรามาที่สวัสดิการตรงนี้ ที่หน้าของขวัญที่อ้างสิทธิ์ครับ กดการป้อนข้อมูลครับ กดติ๊ก คัดลอกแล้วก็กดวางที่ช่องกรอกโค้ดได้เลย กดแลกเปลี่ยนครับ อันนี้ผมกรอกโค้ดครบหมดแล้วเนาะ แล้วก็ X7 Game ก็จะมีฟังก์ชันต่างๆให้เราใช้เนาะการแปลภาษาเพิ่มความเร็ว booster คลิกอัตโนมัติอะไรต่างๆเนาะอันนี้ก็ลองมาใช้ดูนะครับผม ต่อไปผมขออนุญาตสอนวิธีการเติมเงินผ่านแอป X7 Game นะครับให้ทุกคนเลือกแพ็คต้องการที่จะเติมได้เลยครับ อย่างเช่นผมจะเติมแพ็ค12 หยวนเนาะกดติ๊กเข้าไปครับ นี่เห็นไหมครับมันมีส่วนลดอยู่เนาะ 99.5% นะทุกคนนะครับก็ ให้เรากดยืนยันการชำระเงินได้เลยนะครับผมเนาะ ตามจริงมันจะมีให้เราเปลี่ยนเนาะตรงนี้นะครับอันนี้น่าจะ ระบบมันน่าจะดีเลยนะทุกคนนะไม่เป็นไรครับผมวิธีเติมเงินก็ประมาณนี้นะ อ๋อแล้วก็เกมนี้ครับผมมันจะแจก VP ด้วยนะ VP 12 เนาะผมลืมบอกไปนะครับทุกคนนะแจกฟรีทุกคนนะสำหรับผู้เล่นใหม่นะครับ สำหรับเกม Ultimate Samkok นะผมเป็นสามก๊กเวอร์ชันใหม่นะอันนี้ก็ลองมาเล่นดูนะครับทุกคนนะระบบเยอะแยะนะทุกคนนะ ตัวละครก็ ภาพสวยนะครับผมนะ จะเป็นการต่อสู้แนว RPG เนาะ ลองมาเล่นดูนะครับผมเวอร์ชันใหม่นะ มีภาษาไทยด้วยนะครับผม นะครับผม ก็มีประมาณนี้ครับผมสำหรับเกม Ultimate Samkok นะครับผมลองมาเล่นดูนะครับใครที่ชื่นชอบในเกมสามก๊กเนาะเวอร์ชันนี้ห้ามพลาดครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมนะครับขอเล่นเกมอยากสนุกครับเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับพอเราเข้ามาที่หน้าดาวน์โหลดของเกม Ultimate Samkok แล้วนะครับสิทธิพิเศษที่เราจะได้รับ ส่วนลดเติมเงิน 99.5% นะครับผมทุกแพ็คเติมเงินเนาะ แล้วก็ได้รับคูปองบัตรเติมเงินฟรีนะครับ648หยวนเนาะ อันนี้รับได้แค่ครั้งเดียวนะครับทุกคน แล้วก็แจก gift code ทั้งหมด17 gift code นะครับผมนะสามารถ นำไปเติมได้ภายในเกมได้เลยนะครับผม ให้เรามากดดาวน์โหลดตรงคำว่า Open ตรงนี้ครับ ดาวน์โหลดเสร็จกดติดตั้งครับติดตั้งเสร็จกดคำว่า Open เพื่อเข้าเกมได้เลยครับ